ไปแล้วเหรอคะคุณหมอมายุมิ ใช่จ้ะ คุณหมอมายุมิคะ
จะออกไปไหน ไหนไหนจะไปไหน ไม่ไปหรอก มันดึกแล้วนะ มันดึกแล้ว
ฉันมีอีกเรื่องจะรบกวนให้คุณหมอ
จะไปไหนลูก ก็กลัวน่ะเห็นไหม ตัวเองก็ง่วง ก็ง่วงนอนแล้วนี่ จะไปไหนอีกอะ ไม่ไปหรอก ไม่ไปหรอก
โนราไฮเปอร์อยากทำนู่นทำนี่ทั้งวันแต่หน้าเนี่ย
ไม่
ไป ทั่วทั้งหมอ Clean and Clear Clear Fairness พูดเลยหน้าดูใส
ไม่
มั่นใจ
อะไรล่ะ อะไรล่ะ อะไรล่ะ
ได้ไม่มีหยุดเลย
<laughs> ประท้วงอะไร ฮะ โอ้ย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 เขี่ยอะไรแม่ล่ะ
พร้อมแผ่นเช็ดพกพา
อะไรล่ะ
ไปญี่ปุ่นกับชมพู่อารยาเพียงส่งฉลากมาที่ตู้ปน7ปนฝอุดมสุขกรุงเทพ10261
บาร์บี้
และประสิทธิ์สะอาดมั่นใจทุกเวลา
ไอ้นี่ก็นอนอย่างเดียวไม่รับรู้